ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพยังคงอยู่ที่
สุราษฎร์ธานีนะครับเราเจอกันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
ดึงดึง
สิบสอง ธันวาคมเลย
ครับ
ที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังข้าวหวานเหนือใต้ออกตกมาอยู่กันที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีครับ
ครับผม ความอร่อยการันตีแน่นอนเพราะเป็นครัวคุณต๋อยต้องอร่อย
อร่อย
ครับ
สำคัญมากๆฮะเราเน้นตรงนี้จริงๆเลยนะครับและอย่างเวลาเราไปปักใต้นะใครๆก็รู้กันอยู่แล้วปักใต้เนี่ยอาหารต้องอร่อยฮะอร่อย
โอโอปากใต้บ้านเราโอโอปากใต้บ้านเรามีน้ำมีเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหมอะปากใต้บ้านเรา
มากๆเออ พอครับเลยเลยเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเลย อ๋อดีมากเลยนะฮะนี่ก็เป็นเพลงฮะเราก็อยากจะไปจริงๆแล้วก็ไปแล้วด้วย
ครับ
จนถึงวันที่สิบสองนะฮะเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งอย่าพลาดเด็ดขาดเจอกันที่นั่นครับ
ครับ ครับ
วันนี้มีเรื่องราวเด็ดดีๆมาบอกกับท่านอีกเรื่องหนึ่งครับอยากจะทำไหมเขาเรียกว่าหัวไชเท้าดอง
เดี๋ยววันนี้เราจะบอกสูตรบอกส่วนผสมแล้วเดี๋ยวคุณโก้ก็จะทำไปด้วยให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะฮะหัวไชเท้าดองเนี่ยรสชาติของเขาจะเป็นแบบรสเปรี้ยวอมหวานนะครับกรอบๆมีสีขาวเป็นเครื่องเคียงสำหรับเสิร์ฟคู่กับแบบพวกไก่ทอดเกาหลีอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
ครับ
นะครับอ่ะมาดูส่วนผสมกันนะครับคุณผู้ชมครับใช้หัวไชเท้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับเกลือหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งส่วนสามถ้วย น้ำส้มสายชูนะครับหนึ่งส่วนสามถ้วยและน้ำเปล่าสองส่วนสามถ้วยครับวิธีทำนะครับ ปอกเปลือกหัวไชเท้านะครับล้างให้สะอาดซับน้ำให้แห้งเลยจากนั้นครับนำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมขนาดหนึ่งคูณหนึ่งเซนติเมตรนะฮะแบบในมือพี่โก้นะฮะ แล้วก็พักไว้ก่อนจากนั้นเรามาทำน้ำนะครับผสมน้ำหนึ่งลิตรครับเราเตรียมไว้ในถ้วยให้คุณพี่โก้พี่โก้เลยนะครับผสมน้ำหนึ่งลิตรกับเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ นี่ฮะ
เทเข้าด้วยกันเลยครับ
นี่ใส่เกลือเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่า ปุ๊บจากนั้นนะครับใส่หัวไชเท้าลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือแช่
แต่อันนี้อันนี้เราเป็นตัวอย่างนะฮะเพราะเราไม่มีเวลาสิบนาทีนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่าง ใช่ครับอันนี้ก็แช่ไว้อย่างนี้ปั๊บพอครบสิบนาทีก็นำหัวไชเท้าที่แช่ไว้เนี่ยขึ้นมาล้างด้วยน้ำสะอาดใส่ตะแกรงแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ
นี่ฮะ
นี่ซึ่งเราทำมาแล้วอันนั้นคือสิบนาทีจริงใส่ตะแกรงจริงพักให้สะเด็ดน้ำจริงอันนู้น
ก็ สิบนาทีจริง ใช่ครับจากนั้นนะครับที่เราทำเสร็จทั้งหมดนะฮะเอาหัวไชเท้าที่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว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 
เนี่ยนี่ตัวอย่างเสร็จแล้วใช่ไหม
นี่นี่ นี่เอาหัวไชเท้าที่ที่เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับเรียงใส่ในขวดโหลแก้ว
อืม อ๋อนี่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  ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราแช่น้ำเกลือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เลี้ยง ครับ
นี่เลี้ยงใส่ในโถแก้วแบบนั้นนี่
แล้วโถแก้วนี้ก่อนจะทำล้างให้สะอาดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ล้างแล้วลวกให้สะอาดเลยครับผม
ควรจะล้างให้สะอาดนะฮะ
ปึ๊บใส่ในหัวโหลดแก้วนะครับ จากนั้นเทน้ำดอง น้ำดองก็คือตัวน้ำที่เราเอาส่วนผสมทั้งหมดสี่ถ้วยข้างหน้าครับ
เนี่ยฮะ
นี่
ผสมเรียบร้อยคุณโกะ
เอานี่เอานี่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 ผสมกันแล้วได้อันนี้นะครับ
อ่
ใช่ครับเท
เทเข้าไปปั๊บ
า
ใส่ลงไปเลยครับ
ใช่
จากนั้นปิดฝาครับ
อืม
ปิดฝานะครับให้เรียบร้อย แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืน
อ่า
อ่า
ก็พร้อมเสิร์ฟเลยครับ
ได้เลยเหรอ
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เห็นไหม
นะฮะ
ทีนี้พอเราทำเสร็จเนี่ยมันจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานประมาณ สอง เดือนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ประโยชน์และสรรพคุณของหัวไชเท้านะครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับเสมหะครับ ช่วยระบบทางเดินหายใจเนี่ยให้สะอาด แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารครับ เขานิยมเป็นเครื่องเคียงเพื่อช่วยย่อยพวกคาร์โบไฮเดรตโปรตีน
ครับ
และก็ไขมัน ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยป้องกันมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะอาหารครับ
วิธีการทำมันง่ายมากเห็นไหมมันไม่ได้วุ่นวายเลยแต่เราต้องรู้วิธีเท่านั้นเอง
ขั้นตอน
ใช่ฮะ
คือแทนที่เราจะไปซื้อจากเขาเราก็เอามาทำอย่างนี้เองได้เวลาร้านขายเขาก็ทำอย่างนี้ล่ะ
ทำเอง
ใช่
เขา
ใช่ครับ
ใช่เป็นแบบนี้เลย
ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากไปกว่านี้หรอก
อันนี้อันนี้คือแบบเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ
ครับ นี่นี่ออกมาสมบูรณ์แบบมันก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็อยากจะกินแค่ไหนก็ใช้ช้อนสะอาดสะอาดนะครับ
อันนี้คือแช่ผ่าน
ตักเอา
ค่อยๆตักเอาตักแบ่งเอากินเอามันก็จะได้อย่างนั้นเลยนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพอยู่กันที่
เรายังอยู่กันที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะฮะเรียนเชิญพี่น้องชาวสุราษฎร์ไปเจอกับเรานะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสองธันวาคม
พี่น้องชุมพรจะไปได้ไหมเรา
พี่น้องชุมพรมาได้เลยนะครับ พี่น้องนครก็มาได้เลย เจอกันที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเลยครับ
เรารวมอาหารคาวหวานมากมายที่นั่นและยังมีครัวคุณต๋อย Select แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราปรุงสดๆคนชอบถามว่าของพวกนี้เอาไปแล้วก็ทำมาเสร็จแล้วเอาไปขายไม่เคยยกทัพที่ไหนก็ตามไม่ว่า
ปรุงร้อนที่นั่นเลย
ใช่ปรุงร้อนที่นั่นเลยแล้วปรุงสดที่นั่นไม่เคยนะว่าเอาไปเอาไปไม่มีครับเพราะว่า ความอร่อยเนี่ยมันต้องสดนะมันต้องสดใหม่มันถึงจะอร่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมขนมทั้งหลายที่เอาไปก็ปรุงที่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองแคลงไม่ว่าจะเป็นอะไร
ครับ
ขาหมูกรอบอย่างนี้หรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ก็ต้องไปทำที่นั่น
ทำที่นั่นหมดนะครับไม่ใช่มาทอดอยู่ที่กรุงเทพแล้วเอาไปขายเพราะฉะนั้น
อย่างอาหารภาคกลางพวกเป็นแกงกะทิอะไรเงี้ยครับคุณผู้ชมก็ต้องขออนุญาตจริงๆว่าเราก็ต้องไปทำที่นั่น
อืม
เพราะว่าไม่สามารถที่จะทำจากกรุงเทพแล้วเราไปไปแช่ไว้แล้วนำมาจำหน่ายมันมันความอร่อยมันไม่ได้อะ
ใช่
สงสัยจะบูดแน่นอนนะถ้าทำไปมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไปกันนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ฮะ
แม่เนื้ออ่อนหลงรังครับ สำหรับผมนี่คือทางรอดของประเทศไทยทางหนึ่ง
คือรสชาติครบหมดเลยนะ
อร่อยจริงๆ
มันฟินมาก
จงทำเถิดพี่น้องชาวไทย เนื่องจากพวกเรา
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วครับนะ
เอาไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยเอาผมมาจาก
ครัวคุณต๋อย